ครับ เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง
มีแนวจวดบ่ครับอยู่นี่
นะครับ
<laughs> มีแนวเป็กบ่ล่ะครับ น่าจะมีนะครับเนาะ
นี่
นี่ค่ะนี่ครับ
ดูจัก
ขายเพชรกว่าหันก็ได้อยู่เด้
เอาเด็กเดียวครับเดี๋ยวสิไหล
ครับ
พอกินแซ่บนี่ครับเนื้อ
อิ่มอะไร10 บาทไม่อิ่มบ่10 บาทอิ่มอยู่บ่
อะไรครับ
10 บาทอิ่มอยู่บ่เป็น
นี่บอกครับ10 บาทได้หลายทำได
เน้นจวดแก้วครับป้องหน่อย
10 บาทก็พอกินข้าวแซ่บก็พอแล้วครับ แมงวันเยอะสักหน่อย เอาเบิ่งนี้กล้วยทอดครับผมโอ้โห
ลาบซุป ตัดหยาครับ
ตัวแห้งแบบนี้
เจม
ครับส้มนะครับส้มนะจักบาทครับนี่
อันนี้40 บาทถ้าไม่มีไข่ดาว35 ครับ
โอ้โหราคา
เอาให้พี่แบงค์ครับของพี่แบงค์ครับ
โอ้โหดะไก่สีงามนะครับนี่ ที่หมูปิ้งแบบ
10 บาททุกอย่างครับ
ไม่ละ10 บาทเบิดเลย
ของข้าวอ่อนยังอีก
กินหนึ่งสิครับผมเบิด
พออยู่มันก็
มีดบาง
ใช่มีดบอกกันหน่อย
โครงไก่ ที่ทอดร้านปีกไก่สามไส้เลย
ถ้ามันอยู่ของหมู่บ้านวะ
มา เอาเบิ่งก้อย ก้อย มีอย่างนี้ครับกินกับก้อยแซ่บ
มีข้าลิ้นแล้วก็มีก้อยมีลาบมีต้มแซ่บ เอาอันนี้แตงเด้อสับ
มันรุ่นคมหรือรุ่นบ่คมเลย
เอาขมครับ
ก็นี่ก็คมรายการแล้ว
เออครับผม
น้ำจิ้มข้าวปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นแหละผักเขาอยู่ใส่ล่ะ ใช้เคะผักซอยไว้อยู่ใส่ เอาใจเย็น
ชิมเลยครับผม
อร่อยมาก
ขายจักบาทนะครับก้อย
ซีมอยู่
ทุกอย่าง50 บาทครับ
ทุกอย่าง50 บาทนะครับโอ้ ได้หลายครับผมมือแข็งปิ้งไข่ก็มีตัวนี้
ครับ
ถุงจักบาทแล้วครับเนี่ย
10 บาทครับ
10 บาทได้สองตัวนะครับผมของทะเลมันไกลบ้านเรานั่นนะ แต่ว่าพี่ครับของโปรด
นี่เป็นปากน้ำครับผ้าก็ได้ครับ
มาครับ ผมจะเอาเป็นต้มแห้งครับผม ต้มแห้งจิ้มแจ่วขมๆครับผม ก็จะเป็นปากน้ำ
เอายังไงก่อนนี่ยังไงก่อนนี่
เอาน้ำจิ้มทำน้ำจิ้มให้ด้วยหนึ่งชาม
กับต้มบ่
ครับ ลวกให้มีความร้อนหน่อยนึงเพราะว่าเราต้มวันละ5 กิโลต้มเสร็จแล้วเราก็เย็นแล้วก็แพ็คถุง แช่ไว้
กระเทียม กระเทียมอะไร
อันสั้นก็จะเละโพด นี่คือของเราฝากด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ไปทางไหนนี่
มีผู้สาวของร้านนี้ เอ้ย ขอแนวเป็กนะครับ แก้วนึง โอ้ยแก้วขมครับผม เดี๋ยวสิมาจำครับ ต้มแห้ง เราเป็นสวัสดีครับผม สวัสดีโรงงานหนาโรงงานน้ำตาลบ้านหนองแซงครับผม อำเภอผมเองนะครับ ผักสะเดาด้วย โอ้ย เราเดินตรงจวดครับผม40 บาทห้อง เขาแสบแล้วครับประเทศนี้ ก็ต้องร้อยมันออกฤทธิ์เลยรุนแรงครับ รถแจ้ไหวบืนหม้อมาพอดี แซ่บมากเลย อะไรอย่างมากมายมหาศาลครับผม นี่แหละยังได้บรรยากาศหนาโรงงานของแท้รถอีแตนบืนหม้อ มา ทำยังไงครับ โอ้ย แซ่บจริงครับผม เสียงเฮลิคอปเตอร์อาจจะหลายหน่อยตุ๊บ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  มาเป็นทีมงานครับ ไปแล้วไปร้านจอด มาครับอีก2หน่วยเลยเทียบ2เทียมก็2ครับผม กินผักก่อนเลย ชอบใจ
ก็มาอย่างนี้นะ
รสชาติบานๆมาตรฐานครับผม
ต้องมาอย่างกับต้อง บางคนไปหาเต้า มันเป็นเรื่อง แต่มันขยันนะ มันก็เป็นมันจริงไม่อย่างนี้
งานหลายบ่เลย เขาไปข้าวเลย
ขนาดดีเนี่ยเราไปเลย เพราะว่ามัน ได้เด้
ร้านแพงมากหรอวะ
เพราะว่าไอ้ข้อมูลเขาสมัครอะไร
แซ่บมากอีหลีต้มแห้งต้มปากน้ำงัวนะครับ
ความขยันของแต่ละคน
นุ่มดีมันอ่อนดีนะแซ่บ สะใจมากก้อย
ก็มีได้ไม่ได้พูดกับที่งาน
เบิร์ดเลยผักกระเดาหวานๆตัวนี้
สามารถพูดมันจริงๆเลยคือ ข้างไป ไม่จบนะไม่ได้จบ
มาลองครับแจ่วคนผีดีจังนี่ ก็ดีเลย มันตายจริง การันตีความอร่อยลูกค้าเยอะครับผม จากพริกนี่ เหมือนแบบพริกยายตึงซื้อไปกินเลยเผ็ดแห้งครับผม แต่นี่ดีอีหลี
นี่คือสร้างเขาต้องขยัน
ครบจบในที่เดียว แต่เนื้อนี่ที่แบบยังสดสู่แบบร้านแบบเนื้อแถวสามหมอยากอยู่ครับผม แล้วความอร่อย ได้ครับราคาถูก50 บาทถูกมากเลย แต่เรามีนี่เติมครับบ้อง ครับ แบบมากครับผม 90 บาท รับรองจุก อิ่ม เดี๋ยวไปให้แบบ รถต่อยเบิ้งครับ ลุงไทย ขอเบิร์ดพูดเดียว ทำเป็นไงครับ เดี๋ยวมีน้ำจวดและแสบมากเลย
แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็จะเน้นเรื่องสองคน ก็จะเอาภาควิทยาหลายกว่าการเรียน
สวัสดีครับ
อันเมื่อเท่าปริญญาสองคนปวชผู้หนึ่ง ยังคิดราคาคิดเลข
แซ่บมาก
แต่ให้แม่มันคิดให้แม่คิดเลขกันแน่ปริญญาเด่น แม่มันเนี่ยบวกละคุณเก่าเนาะ แม่แล้วบวกเลข บวกเลขบวกเป็นธนาคารแต่ว่ามันว่าถ้าหากว่ามัน 3 ล้านเป็น60,000เนาะก็มีแล้วก็
ทำเรื่องเรียนกับปวช ปวส การทำเรื่องไปปวส ได้เดือนละ
จับมากครับผมยอด นี่ครับบรรยากาศรถอ้อยเยอะมาก ผมจะพาเลี้ยวกลับเลย ร้านเยอะเลยครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งว่ามีร้านอะไรบ้าง นี่ครับโรงงาน มีร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านนี้ ซิมแล้วครับแซ่บครับผม แถวลงมามีอีกหนึ่งร้านหนึ่งนี่ครับ อาทิตย์เด็ดเถื่อนตอนนี้ครับร้านที่ผมกินนี่คุณแม่ อันนี้ใส่ดีมากเลย ลูกค้าเยอะสุดแล้วครับโมหัน ยังอีกมีร้านหนึ่ง นี่ร้านหนึ่ง แล้วมีนี่ครับ สองร้านติดกันสุดท้ายตรงนี้ แซ่บครับสองร้านแรกนี่บอกเลยก๋วยเตี๋ยวเด็ด ไปครับผม